เรามาคุยเรื่องข้อเสนอ นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมต่อพรรคการเมือง ก่อนที่หายนะอาจจะเกิดกับคนไทยเรานะคะ เพราะว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ หาเสียงกันเรื่องของปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ และนโยบายประชานิยมซะส่วนใหญ่ วันนี้เราเลยเรียนเชิญ อาจารย์ซึ่งท่านทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตลอดทั้งทำงานวิจัยทั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในหลาย กรรมการของประเทศไทยเราเลยนะคะสำหรับท่านอาจารย์สนธิ คชวัฒน์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมไทย เราไปพูดคุยกับท่านอาจารย์สนธิกันเลยค่ะอาจารย์สนธิคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรนงนาถครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบพระคุณนะคะที่สละเวลาทราบว่าอาจารย์ยุ่งมากเลยเพราะว่าอาจารย์เป็นกรรมการหลาย หลายที่หลายแห่งมากๆเลยนะคะอาจารย์วันนี้อาจารย์สะดวกที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะฝากถึงพรรคการเมืองและก็คนไทยใช่ไหมคะอาจารย์คะเพราะว่าเห็นพรรคการเมืองส่วนใหญ่หาเสียงจะพูดเรื่องปากท้องเศรษฐกิจนโยบายประชานิยมแต่จริงๆแล้วปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบกับคนไทยโดยตรงเนี่ยมันก็ยังมีอีกมากมายเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อืม ครับโอ้เยอะแยะเลยฮะตอนนี้ครับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกร้อนนะเรื่องขยะเรื่องกากอุตสาหกรรมนะครับหรือเรื่องน้ำท่วมนะอย่างเงี้ยนะภัยพิบัติเนี่ยโอ้เยอะแยะเลยครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเยอะไปหมดเลยนะทีนี้คือ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบโดยตรงกับคนไทยเนี่ยสัญญาณอันตรายที่แบบคือเราดูเหมือนยังมองข้าม อยู่เนี่ยค่ะอาจารย์ มีเรื่องอะไรบ้างนะที่มองข้ามมองไม่มองหรือมองไม่เห็นหรือไม่ได้มองเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับคือ ครับคือที่เรามองทับข้ามเนี่ยคือแล้วมันมีการส่งสัญญาณแล้วก็คืออย่างนี้ฮะคือว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องโลกร้อนนะฮะเรื่องโลกร้อนเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะว่าอุณหภูมิโลกมันเกิน
หลายเรื่อง
1.5 องศาเซลเซียสไปแล้วนะครับแล้วก็อุตุนิยมวิทยาโลกเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ปี
อืม
2026 เป็นต้นไปถึง 2029 เนี่ยนะมันจะมีช่วงหนึ่งอุณหภูมิจะสูงถึง 1.9 นะปัญหาคือว่าตอนนี้มันมีน้ำแข็งขั้วโลกเนี่ย
อืม
มันละลายมาแล้วเนี่ยก็แถวกรีนแลนด์แถวอาร์กติกนะเราจะเห็นว่าในช่วงขึ้นหรือแรม15ค่ำเราจะเห็นน้ำเนี่ยนะน้ำทะเลหนุนนะขึ้นมาท่วมหมดเลยนะแถวบางแสนใช่ไหมเห็นไหมบางแสนชลบุรีนะแถวบางขุนเทียนบางคอแหลมเนี่ยสมุทรปราการวัดพระสมุทรเจดีย์น้ำท่วมหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนี่คือสัญญาณเตือนแล้วว่าในอนาคตเราจะเกิดภัยพิบัติ
อืม อืม
ช่วงนี้หน้าฤดูหนาวใช่ไหมนี่ไง
อืม
มีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนเมื่อเช้าฝนตกหนักเลยแถวบ้านผมเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือสัญญาณเตือนแล้วว่า
ค่ะ อ๋อฝนตกแล้วเหรอคะจะล้างฝุ่น PM ไปได้บ้างนะอาจารย์ค่ะแล้วก็ใน World Economic Forum ที่กำลังประชุมกันอยู่เนี่ยก็เห็นว่าเขาคุยเรื่องของ
ใช่ครับ
climate change ด้วยนะในระดับโลกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับอันนี้คือสัญญาณบอกเราแล้วนะต้องเตรียมตัวครับ
ก็หวังว่าจะดี เตรียมตัวกันทีนี้ งั้นเราต้องเสนอนะคะอาจารย์ขาเสนอพรรคการเมืองหน่อยเพราะว่าพรรคการเมืองไม่เห็นค่อยพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยพยายามฟังพยายามหาข้อมูลแต่ไม่ค่อยเจอเลยเพราะฉะนั้น พรรคการเมืองถ้าได้เป็นรัฐบาลอาจารย์มองว่านโยบายสิ่งแวดล้อมแบบสัก3-4เรื่องใหญ่ๆเนี่ยค่ะอาจารย์ที่เขาต้องทำเนี่ยน่าจะต้องเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือผมมองอย่างนี้เลยนะคือว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยตอนนี้คือไปพูดเรื่องปากท้องเรื่องความมั่นคงอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเราพูดน้อยใช่ไหมผมมองว่าหนึ่งก็คือต้องพูดเรื่องภัยพิบัติเนี่ยนะคือเรื่องภัยพิบัติเนี่ยจากธรรมชาติเนี่ยเพราะปีที่แล้วเนี่ยเป็นไงน้ำท่วมตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางยันสงขลาเนี่ยภาคใต้ท่วมหมดเลนบอมเนี่ยแล้วก็
อืม ใช่ ค่ะ
เกิดหลุมยุบใช่ไหมหน้าโลมาวชิระเนี่ยนะหรือเรื่อ
อืม
งสึนามินะสึนามิยังไม่มานะแต่ที่สำคัญคือเรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมตึกสตงถล่มอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้มันเริ่มมาแล้วแล้วก็สำคัญคือน้ำมันจะท่วมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องภัยพิบัตินะก็คือจะต้องออกพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพของโลกนะเรื่องโลกร้อนนะครับพรบเรื่องโลกร้อนเนี่ยต้องออกมาให้ได้เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราไปประชุมที่เมืองเบเลงนะประเทศบราซิล
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราไปสัญญาเขาเนี่ยเขาเรียก
อือฮึ
COP 30 นะครับไปสัญญาไว้บอกว่าในปี
ค่ะ
2035 ก็คือ 2578 เนี่ยนะก็คือจะต้องลดแก๊สเรือนกระจกให้ได้
อือฮึ
47% 2050 หรือ
ค่ะ
2593 จะต้อง net zero คือต้องไม่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกเลยแล้วเราจะต้องไปเสนอทุกปีเราทำอะไรไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองจะต้องเอาตรงนี้มาจับเลยนะเพราะว่าเราไปสัญญาไว้ในอนาคตถ้าเราไม่พูดแล้วไม่ทำนะสิ่งที่ตามมาคือเราจะค้าขายไม่ได้
อะฮะ ค่ะ อืม
นะเขาก็จะแอนตี้เรานะครับนะเขาก็ตั้งภาษีแล้วตอนนี้ยุโรปตั้งภาษีข้ามแดนเลยใช่ไหมเขาเรียก
อ๋อ อะฮะ
CBAM ข้ามแดนแล้วว่าถ้าคุณปล่อยแก๊สเรือนกระจกไม่ได้ไม่เท่ากับมาตรฐานยุโรปนะขายของไม่ได้นะ6ประเภทพวกปูนซีเมนต์พลังงานนะพวกพลาสติกพวกอาหารทั้งหลายพวกนี้นะครับเนี่ย
อะฮะ อืม ค่ะอะฮะ
นะเรื่องที่สองนะเรื่องที่สองนี่คือผมมองก็คือเรื่องฝุ่น
อา
2.5 เนี่ย PM 2.5 เนี่ย
ค่ะ
ระบาดทุกปีมาทุกปีนะแต่ว่าเราก็ยังไม่ชัดเจนเราต้องมี single command นะแล้วก็กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นในการบริหารจัดการนะครับตอนนี้เรารู้หมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเราจะต้องจัดการเรื่องฝุ่นข้ามแดนฝุ่นจากการเผานะเผานาข้าวเผาไร่อ้อยเผาป่าไม้นะครับเผาข้าวโพดอย่างเงี้ยนะจะต้องมีแรงจูงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยพรบอากาศสะอาดจะต้องมาแล้วครับจะปรับเปลี่ยนแก้ยังไงไม่รู้แต่จะต้องเข้า
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องโรงงานสีเทาอะโรงงานสีเทาตอนนี้
อืม ค่ะ
มันมีทุนจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปให้ท้องถิ่นเนี่ยหาที่ให้สุดท้ายไปไงไปทำโรงงานโดยที่ไม่ถึง50แรงคนไม่ถึง50แรงม้าก็คือไปทำโกดังเนี่ยนะไม่เข้าขายโรงงานแต่ข้างในโกดังเป็นไงโอ้โหโรงงานทั้งนั้นเลยฮะเครื่องจักรทั้งนั้นแล้วก็เอากากอุตสาหกรรมทั้งหลายไปไงไปแอบทิ้งไว้ในโรงงานไปทิ้งไว้ที่ฝังดินหรือบ่อดินบ้างอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดการในเรื่องโรงงานสีเทาซึ่งมันเป็นโรงงานเรื่องกากอุตสาหกรรมนะที่แอบฝังกลบแอบทิ้งไว้เนี่ย แล้วก็ถ้าพูดเรื่องขยะแล้วอีกเรื่องคือขยะชุมชนเหมือนกันนะคือปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากำจัดขยะ ได้ไม่ถูกต้องเนี่ยประมาณ 4-5 ล้านตันนะกองเป็นภูเขาประมาณเกือบ
อืม
2,000 กองทั่วประเทศนะอย่างเงี้ยต้องระวังนะ
อืม ค่ะ
ฤดูร้อนไฟไหม้ฤดูฝนเป็นไงน้ำฝนออกมาลิเชที่ผ่านกองขยะน้ำจะเน่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีกลิ่นเหม็นนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยผมประมาณ
อืม
3-4 เรื่องเนี่ยรัฐบาลต้องจัดการเลยครับเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อาจารย์ค่ะพรบอากาศสะอาดทราบว่าอาจารย์ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิดูพิจารณาเรื่องนี้อยู่ด้วยใช่ไหมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
คือพรบอากาศสะอาดเนี่ยคือประชาชนเรียกร้องนะคือว่าผ่านกรรมาธิการก็คือของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย3 วาระผ่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ในวาระการพิจารณาของสวก็กรรมาธิการสวก็ผ่านเรียบร้อยตอนนี้กำลังอยู่ในการปรับแก้ของสวพอดียุบสภาซะก่อน
อืม
นะครับ ก็คือในสวยังตกลงกันไม่ได้เพราะเนื่องจากอะไรเพราะเนื่องจากว่ามันยังมีบางเรื่องบางราวเนี่ยที่สภาอุตสาหกรรมธนาคารเรื่องอะไรทั้งหลายพวกนี้เขาไม่เห็นด้วยเพราะมันมีการเก็บเงินเข้ากองทุนไงเก็บเงินเขาบอกว่ากลัวจะแข่งขันไม่ได้อะไรอันนี้ก็ต้องไปตกลงกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือหลังจากที่เลือก
อืม
ตั้งแล้วเนี่ยมีรัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลจะต้องหยิบขึ้นมาภายใน60 วันนะไปเสนอรัฐสภารัฐสภาเห็นด้วยก็ต้องเดินต่อแต่ถ้า60 วันไม่หยิบขึ้นมาถือว่าตกเลยนะครับ นะอันนี้อยู่ที่ความจริงใจของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะเอาไหมนะฝุ่น
โอ้
2.5 เรื่องอากาศสะอาดจะเอาไหมนะครับ
ค่ะอาจารย์ดูแล้วนี่ ถ้าทางจะมีคนสนใจเรื่องพรบอากาศสะอาดนี่แค่ไหนหมายถึงว่าพวกผู้ทรงอิทธิพลทั้งหลาย <laughs> เพราะว่าเหมือนมีค้านจากพวกที่มีกลุ่มผลประโยชน์อยู่ใช่ไหมถ้าที่ฟังอาจารย์
ครับ ครับก็คือที่วันนี้ผมไปฟอรัมเรื่องสิ่งแวดล้อมนะที่ศูนย์ประชุมสิริที่ศูนย์ประชุม
ใช่ไหม
เมืองทองธานีนะครับก็ ทุกพรรคนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ยกมือหมดว่าจะเห็นด้วย จะต้องเอานำมาเข้าแน่นอนนะรับปากหมดนะแต่จะปรับแก้ไงก็อีกเรื่องนะปรับแก้ยังไงอีกเรื่องแต่ว่าต้องเอาหยิบมาเข้าแน่นอนนะพรบอากาศสะอาดนะผมก็ยังฝากพรบอากาศสะอาดนะก็ฝากอีกอันคือพรบ
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม อืม
PRTR คือว่าก็คือการเปิดเผยข้อมูลเรื่องมลพิษและการเคลื่อนย้ายสารพิษนะอย่างเงี้ยแหล่งกำเนิดจะต้องเปิดเผยให้ประชาชนทราบด้วยนะพรบนี้นะเขาเรียก PRTR นะครับอีกอันคือ
อืม
ก็คือพรบการเปลี่ยนแปลงโลกร้อนนะสภาพภูมิอากาศของโลกอ่ะเพราะว่าเราไปรับปากไว้กฎหมายไม่ออกไม่ได้ตอนนี้ครม.เห็นชอบแล้วยังไม่ได้เข้าสภาแล้วก็ฝ่ายอันคือพรบโรงงานนะเพื่อกำจัดพวกทุนสีเทากำจัดพวกกากอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผ่านวาระหนึ่งของสภาผู้แทนแล้วเนี่ยผมเป็นกรรมาธิการร่างด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าวาระ2วาระ3เนี่ยพอดียุบสภาแล้วก่อนคือต้องฝากตรงนี้ให้รัฐบาลชุดใหม่นำเข้าไปด้วยครับ
ก็ต้องฝากพรรคการเมืองที่แนวโน้มจะได้เป็นรัฐบาลนะคะในเรื่องสำคัญประมาณสัก4เรื่องที่อาจารย์ได้พูดถึงนะโดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยที่ต้องย้ำเตือนกันในรายการตลอดเลยว่าต้อง เรียกว่าให้ความใส่ใจนะรวมถึงประชาชนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เรื่องภัยพิบัติคือหมายความว่าไม่ใช่ว่าประชาชนจะอยู่เฉยๆคือว่าต้องร่วมมือด้วยนะถ้าประชาชนไม่ร่วมมือเนี่ย เดี๋ยวก็นะคือ เรียกว่าขยะก็ไม่สนใจง่ายๆเลยมันก็ออกไปเที่ยวทิ้งอุดท่อ น้ำต่างๆอะไรต่างๆหรือการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยสร้างพวกไอ้
ครับ
real estate ค่ะอาจารย์นะ
ครับ
ขวางทางน้ำอะไรพวกเนี้ยต่อไปน้ำก็จะท่วมหนักขึ้นเหมือนชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วมนะในการที่จะต้องออกมาต่อต้านด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
<laughs> ที่จะไม่ให้ไอ้ไอ้
ครับ
รัฐบาลท้องถิ่นนะที่จะดำเนินการเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้เลย
ครับ
แผ่นดินไหวก็เริ่มแล้วนะคะ
ครับ อืม
น้ำจะท่วมเยอะตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงที่ไหนเลยสมุทรปราการอาจารย์ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่อง
ครับ
Net Zero เนี่ยประชาชนอาจจะไม่เข้าใจในบางส่วนเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำเนี่ยใครไม่จะไม่มีใครคบเราแล้วเราก็จะส่งสินค้าไปขายต่างประเทศลำบากแล้วประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องอิงรายได้จากการส่งออกถึง
ครับ
50%นะคะอาจารย์รายได้ที่เข้ามาเป็นส่วนของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะแล้วตอนนี้ยุโรปก็เริ่มแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ในการที่จะ
ครับครับ ครับ
เรียกว่าแบนสินค้านะที่ไม่ทำตามเกณฑ์ของเขาแล้วก็พรบอากาศสะอาดสำคัญมากเลยอันนี้ก็คงต้องช่วยกระทุ้งนักการเมืองที่สำคัญ
ครับ
PM 2.5 วันนี้เห็นคุณศรีสุวรรณจรรยาบอกว่าได้รับฉันทามติจากประชาชนเดี๋ยวไปฟ้องศาลปกครองแล้วให้ฟ้องผู้ว่ากทม <laughs> อาจารย์คิด
ฟ้องผู้ว่าอีกแล้วนะเฮ้ยผมว่าผู้ว่าเขาก็ทำอยู่แล้วตอนนี้นะแต่มันก็
เออ
เขาก็ทำอยู่เหมือนกันนะผมว่าเขาก็ทำอะไรเยอะนะ
ค่ะ
คือปีนี้นี่ฝุ่น 2.5นี่รุนแรงน้อยกว่าปีก่อนนะรุนแรงน้อยกว่านะเพราะว่าปีก่อนมันมาตั้งแต่เดือนต้นธันวามาแล้วเนี่ยแต่ปีนี้นี่คือมันมกราแล้วก็ยังไม่สูงมากแล้วก็ฝุ่นที่มันมาตอนนี้คือมันเป็นเกิดการจากเผานาข้าวพัดเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมคือในความเห็นก็คิดว่ามันอาจจะน้อยลงหน่อยนะแต่ ว่าแถวแถวบ้านเนี่ยอยู่เขตสายไหมเนี่ยคือแต่ละวันเวลาดูไอ้แอปAir 4 ไทยค่ะอาจารย์
โอเคครับ อ่าครับ
ยังไม่มีสีเขียวเลยสักวัน
<laughs> ครับ
มีแต่สีส้ม สีส้มตลอดเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันดีขึ้นยังไงค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เนี่ย จาก มันดีขึ้นเลยคือ
ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วหน่อยหนึ่ง
เขาดูอย่างนี้เขาดูว่าหนึ่งก็คือจุดความร้อนลดลงใช่ไหมจุดความร้อนที่มีการเผาแล้วอันที่สองคือว่าไอ้ค่ามาตรค่าที่สูงเนี่ยจำนวนวันที่เกินมาตรฐานเนี่ยมันน้อยลง
อ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะคะ
นะ เขา ดูแค่นี้เปรียบเทียบแค่นี้นะแต่แล้วก็แต่ว่าถามว่ารุนแรงไหมบางวันรุนแรงนะมีนะจะต้อง
อืม
work from home นะจะต้องแก้ไขนะ
ค่ะ
work from home ต้องแล้วต้องอยู่ในห้องปลอดฝุ่นอะไรก็ต้องทำไปนะครับผมฝากอีกนิดคือว่าผมฝากก็คือว่าจะต้องมีกฎหมายป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติจากธรรมชาติและสาธารณภัยนะอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไอ้เรื่องป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติจากธรรมชาติและสาธารณภัย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือเราอาจจะต้องมีกฎหมายในการที่ดูเรื่องน้ำระบบ น้ำทั้งระบบนะฮะน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับเพราะมันเกิดน้ำท่วมเยอะใช่ไหมแล้วก็เรื่องภัยพิบัติเนี่ยเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องสึนามินะครับเรื่องน้ำจะท่วมอย่างเงี้ยนะผมว่าต้องมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาครับ
แต่ทีนี้เห็นว่าบ้านเรามีกรมอะไรนะหน่วยงานที่ทำเรื่องน้ำค่ะอาจารย์เต็มไปหมดเลย
ครับสทนช
แต่ว่าเรา
ใช่ไหมก็คือสำนักงานน้ำแห่งชาติแล้วก็อีกทั้งหมด10กว่าหน่วยฮะทำเรื่องน้ำนะฮะครับ
อ่า
แต่สุดท้ายสั่งกันไม่ได้ฮะไม่ได้บูรณาการกัน
ใช่ ใช่ แต่ทีนี้ว่ามัน
มันต้อง single command นะครับนะครับ
ใช่ ทีนี้ไม่รู้ว่ากฎหมาย กฎหมายที่อาจารย์พูดถึงเนี้ยจะแก้ได้หรือเปล่า
ครับก็คือถ้าเรามีกฎหมายป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติจากธรรมชาติก็อาจจะเป็นกรมนี้ดูเรื่องน้ำนะ
กฎหมายที่
single command
อืม
ดูคนเดียวเลยใช่ไหมมีอะไรก็สั่งไปเลยทุกคนต้องมาเชื่อฟังหมดแล้วก็อันนี้ดูเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องหลุมอะไรพวกนี้นะเรื่องพายุเรื่องฝนตกอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ระหว่าง ใช่ใช่ค่ะมาอีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์เชื่อมโยงระหว่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับ เขาเรียกอะไรต้องไปเชื่อมโยงกับคุณภาพชีวิตด้วยใช่ไหมกระทรวงสาธารณสุขอันนี้คือมันต้องทำยังไงคะอาจารย์ข้อเสนอค่ะ
ครับใช่ครับ คืออย่างนี้คือทุกวันนี้เราไปแยกกันระหว่างสิ่งแวดล้อมกับ สุขภาพอนามัยเนี่ยก็คือว่ายกอย่างเช่นกระทรวงทรัพย์ก็ไปกำหนดมาตรฐานใช่ไหมอากาศเท่าไหร่
ค่ะ
อากาศเท่าไหร่จะไม่เกินมาตรฐานเท่าไหร่นะครับน้ำไม่เกินมาตรฐานคุณภาพน้ำเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่คือว่าถึงแม้มันไม่เกินมาตรฐานนะแต่เราหายใจเข้าไปทุกวันนะมันสะสมเขาเรียก
อืม ใช่
cumulative impact
อืม
นะครับมันคือสะสมอยู่ข้างในร่างกายอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเราหายใจฝุ่น 2.5 บอกวันนี้ไม่เกินมาตรฐานนะหายใจเข้าไปไม่เกินไม่เกินนะแต่พอมันหลายๆปีเนี่ยนะมันไปสะสมเพราะมันเข้าแล้วออกไม่ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันต้องร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขก็คือว่ากระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นไงตรวจสุขภาพด้วยนะตรวจสุขภาพของบริเวณที่มีการตั้งสถานีตรวจวัดด้วยที่บอกมันไม่เกินไม่สูงเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นไงคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมีสุขภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้ต้องสัมพันธ์กันประเด็นต่อมาคือในเรื่องของคุณภาพชีวิตในกระทรวงสาธารณสุขจะต้อง take action ให้มากขึ้นในการที่จะต้องไปดูก็คือให้ความรู้ประชาชนนะว่ามันอันตรายยังไงนะก็คือในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วจะต้องร่วมมือกันนะในการที่จะดูเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับเช่นอะไรฮะฝุ่น 2.5 คุณต้องมีห้องปลอดฝุ่นจะต้องใส่หน้ากาก N95 อย่างเงี้ยกระทรวงสาธารณสุขจะต้องมาร่วมมือกันนะครับหลายๆหน่วยงานเพราะงั้นไอ้เรื่องฝุ่น
อืม อืม
2.5 เหมือนกันนะทุกวันนี้ต่างคนต่างทำนะกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมนะแล้วก็กระทรวงทรัพยากรนะแต่จริงๆแล้วคือมันต้อง single command นะ
อืมค่ะ
หน่วยงานเดียวจัดการเลยทุกอย่างมารวมอยู่ที่นี่มีศูนย์บัญชาการที่เดียวนะครับแล้วก็กระจายอำนาจในท้องถิ่นไอ้ท้องถิ่นไปจัดการในจังหวัดตัวเองนะผู้ว่าต้องเป็น
ค่ะ อืม
commander
อืม
นะครับอย่างเงี้ยนะ
คือทุกเรื่องเลยมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะคะ ที่เราก็ยังจัดการได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะต่างคนต่างทำนะคะต้องการ <chuckles> ต้องการผลงานมาโชว์ประชาชน <chuckles> อาจารย์ว่าถ้าเกิดอาจารย์เอง ถ้าเกิดจะใช้เรื่องนโยบายสิ่งแวดล้อมเป็นเกณฑ์ในการตัดสินเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์ว่าคือเราดูยังไงดีฮะ
ครับคือผมดูว่าหนึ่งพรรคการเมืองก็ต้องมีนโยบายในเรื่องหนึ่งเรื่องภัยพิบัตินะอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องฝุ่น 2.5 อันที่สามคือเรื่องโลกร้อนเนี่ยและเรื่องโรงงานสีเทาเรื่องกากอุตสาหกรรมเนี่ยคือถ้ามีแค่นี้นะคือผมว่าโอเคละนะใน4 ปีที่ทำตรงนี้นะให้เป็นจริงเป็นจังนะแต่ว่า นโยบายที่พรรคการเมืองที่เสนอมาทั้งหลายมันเป็นแค่ master plan ไง มันกว้างๆ
Master อืม
มันไม่ใช่ action plan จริงๆมันต้องจับต้องได้มันต้องบอกใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ต้องสัญญาประชาชนเลยว่าเนี่ยมีแผนอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณจะทำเมื่อไหร่ภายใน100
นะคะ
วันนะหรือทำทันทีอะไรเงี้ยนะเมื่อไหร่ใครทำแล้วก็ตัวชี้วัด ชัดเจนอย่างเงี้ยนะใช่ไหมอย่าเอาแค่
อืม
master plan ต้องเอา action plan ให้ประชาชนเห็นด้วยนะฮะอย่างเงี้ย
อืม
ประชาชนเลือกแน่นอนนะถ้ามีชัดเจนอย่างเงี้ยครับ
ยังทันอยู่นะตอนนี้ยังมีเวลานะ <chuckles> ในการที่จะไปเพิ่มเติมให้เป็น action plan ตามที่ท่านอาจารย์สนธิแนะนำนะคะถ้าแบบไม่มีเลยเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องคุณภาพชีวิตของพวกเรานะเพราะว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมันก็โยงกับเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพของเราได้ไหมคะอาจารย์ทีนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์ฝาก
ครับ
ข้อความสั้นๆถึงผู้นำประเทศคนต่อไปค่ะอาจารย์ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเรื่องคุณภาพชีวิตคนไทยที่อาจารย์อยากฝากนะคะ คือเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
อืม คือจริงๆผู้นำของประเทศไทยนะคือหนึ่งก็คือต้อง
ค่ะ
ต้องดูว่าคือถ้าคือต้อง ต้องมีความรู้อะมีความรู้ใช่ไหมทำเป็นใช่ไหมก็คือมีความรู้แล้วก็เข้าใจถ่ายทอดเป็นนะครับอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมองผู้นำของประเทศหรือเอาถ้าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เองอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณต้องรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ใช่ไหมต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ไม่มีค่ะคนแต่ละคนที่มาเป็นก็ไม่ค่อยมีความรู้กันเท่าไหร่นะอาจารย์
ใช่ไงฮะ
อืม
คือถ้าไม่มีความรู้มาบอกบริหารอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้ในกระทรวงหลายๆกระทรวงอะข้าราชการก็โอ้โหมีพรรคมีพวกเล่นพรรคเล่นพวกก็สีเทาก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือผู้บริหารจะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆบ้างถ้าไม่มีหรือมีน้อยก็ต้องมีที่ปรึกษาชั้นดี
อืม ค่ะ
ที่มีความรู้ที่เข้าไปให้ข้อคิดเห็นต้องมีทีมที่ปรึกษาอย่างดีนะแล้วก็ไม่ใช่ไปฟังแต่ข้าราชการอย่างเดียวคือฟังประชาชนนะประชาชนจะเป็นคนบอกว่าเนี่ยกระทรวงเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมข้าราชการเป็นยังไงนะต้องถามประชาชนก็คือว่าจะต้องมีการสอบ สอบเทียบหรือว่าสอบทานบ้างนะฮะก็คือว่าเอา audit มา audit บ้างนะไม่ใช่ไปฟังแต่ข้าราชการอย่างเดียวนะมา audit กันบ้างนะหาคนข้างนอกมา
ค่ะ
audit เพราะฉะนั้นก็คือก็ฝากไว้ว่ารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรนะคนต่อไปคือคุณต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็คือคิดได้ถ่ายทอดเป็นเนี่ยนะอย่างเงี้ยชอบเลยนะฮะขอให้
อือฮึ อืม
มีความรู้แล้วก็ต้อง single command นะต้องเด็ดขาดนะแล้วก็ที่สำคัญเนี้ย มีคุณธรรมโปร่งใสนะครับไม่เทานะครับ
อืมมีคุณธรรมโปร่งใสไม่เทาแล้วก็ควรจะทำในสิ่งที่อาจารย์เสนอด้วยนะคะที่เสนอมาสี่เรื่องเนี่ยต้องทำต้องทำนะถ้าไม่ทำเนี่ยหายนะน่าจะมาเยือนพวกเรานะอาจารย์ <chuckles> นะคะสี่เรื่องในต้นรายการที่อาจารย์ได้พูดถึงไปแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัตินะคะ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ โรงงานสีเทานะเรื่องขยะแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ PM 2.5 พรบอากาศสะอาดในเหล่านี้นะคะอาจารย์คะค่ะเดี๋ยวไว้เราติดตามกันต่อไปนะคะว่ารัฐบาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างเขาไม่ทำอะไรบ้างถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเกาะติดกันแล้วก็เราต้องมาช่วยกันกระทุ้งค่ะอาจารย์ขาวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ